สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราก็จะมาตามล่า skin เสริมความหล่อกันดีกว่านะครับ นี่เลย ตู้นี้นี่เป็นพ่อ Dark Awake นะครับ แล้วก็เจ้า Eternal Sugar ซึ่งมันโคตรเท่โคตรสวย หลายคนเห็นกันใน arena นะครับ เห็นกันในการใช้อะโหมดศึกแห่งผู้พิทักษ์อะไรพวกนี้ โอ้โหมันโดนใจว่ะ โดยเฉพาะ Dark นะ ผมแม่งอย่างชอบเลย ไป เดี๋ยววันนี้เราจะต้องมีติดทีมกันนะครับ โคตรเกลียดไอ้ตู้เนี่ย ตู้อัพขั้นเนี่ย อย่างเกลียดเลย แต่ว่าครั้งก่อนนะ ผมเปิดไปเท่าไหร่วะ2 ครั้งได้ครบอ่ะน่าจะเป็นคนที่ดวงดีที่สุดในเซิร์ฟในตอนนั้นเลยก็ว่าได้ <laughs> ขิงหน่อย เดี๋ยวดูวันนี้นะครับ ไป ลุยกัน มึงจงมานะครับ Dark Awake โอ้โห ประเดิมด้วย Epic New ไหม เหมือนจะ โอ้ย New เฮ้ยหวานเจี๊ยบ New เฉยไอดีนี้ New เฉยนะครับต่อดิรออะไรอะ โอ้โหหน้าเดิมเลยว่ะ New ไหมเฮ้ยดองไว้นานแม่งของจริง อบนะครับอบ new ตัวที่2นะครับเฮ้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะเอาต่อครับอย่าให้ขาดตอน มึงขาดตอนได้ไงวะ คือแบบมันต้องเก็บโอ้ยหน้านี้ไม่ new ไม่ new โกโก้ โกโก้ไม่โก้เลยว่ะวันนี้ ซ้ำนะครับใครหมดเท่าไหร่บอกหน่อยดิผม200,000 กว่าเนี่ยไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับโอ้โห กูมาเฉยก็มาครับ ขอดักเอาไว้ให้ชื่นใจหน่อย ทุกคนดู ทุกคน หล่อ สุดยอดอันนี้มาสวยครับ Eternal Sugar เอ้ย Mystic Flower บอกผมไปหลอน Eternal ตลอด พูดผิดนะครับ Mystic Flower กับพ่อ Dark นะ <laughs> Mystic Flower อะไรล่ะแหม Mystic งอนเลยไปพูดถึง Eternal Sugar เดี๋ยวใช้งานบ่อยนะครับไม่เป็นไรพูดผิดตบปากให้ได้ยิน กระเทิดอย่างน้อยนั้นก็มานะครับโอเคครับได้ Mystic มาแล้วเหลือ Dark นะ Dark ตัวเดียวโอ้โห Epic ไม่ new นางฟ้าทะเลครับ ว่าก็ว่าเถอะคิดถึงนางฟ้าทะเลว่ะหลายปีแล้วนะที่แบบไม่ได้หยิบมาใช้จริงจังตั้งแต่แบบตก meta ไป ราชินียังมีกลับมาบ้างในตีบอสใช่ไหมแต่นางฟ้าคือแบบหายยาวเลยล่าสุดเหมือนจะเป็นทีมระเบิดทีมระเบิดคาเวียสมัยนู้นอ้อขออภัยนะครับมือไปโดนนะว่าจะสคริปต์นะครับเงียบเฉย นี่อัดคลิปอย่างดึกอะเพิ่งจะมีเวลานะครับมาลั่นซะหน่อยตู้นี้เขาว่าสวยมันสวยจริง Dark มาสองเอ้ยไม่ใช่ Dark ไออะไรวะ แป๊บหนึ่งเมื่อกี้จะพูดลั่นอันนี้ก่อน <laughs> epic มาสามมันชื่อว่าอะไรวะ Devil มาสองอะเอา epic นี่ก่อนกำลังนึกชื่อตัวละครไม่มีสมาธิโฟกัสตรงนี้แล้วไม่ new ไม่ new แม่งไม่ new เลยวะ <laughs> ตอนนี้ขึ้นไปทะลุขั้น2 1.3 นะครับ 1.3 เท่าแล้วใกล้ขึ้นขั้น3โอ้โห มา3ตัวแต่ไม่ new นี่มึงแปลกๆนะ new แม่งไม่ new จิ้งจอก จิ้งจอกนี่ตก meta ล่าสุดน่าจะเป็นตอน ไหนวะโอ้ไม่ new โกชิสนะครับน่าจะเป็นตอน สมัยทีมกล้าหาญเลยมั้งกล้าหาญจิ้งจอกโคตรนานน่ะจริงๆ หลายปีแล้วนะครับโอ้เราอยู่เกมนี้มาแบบหลายปีมากนะทุกคน ใครตามกันมาช่วงไหนในคอมเมนต์บอกหน่อยดิ <laughs> ใครทันยุคแรกเราเอ้ย Dark มานะเมื่อกี้แต่มาผิด skin นะครับโอ้โห ลาเต้นะครับไม่ใช่ลาเต้พาเฟ่ โอ้โห epic ออกบ่อยมากนะแต่ว่าจะให้มัน new อ่ะมันถามว่ายากไหมมันเราได้ครบแล้วไงใช่ไหม ไปไวหน่อยครับไม่รู้จะต้องหมดเยอะหมดน้อยบางคนก็หมดหลายแสนนะไม่ออกบางคนแบบบทจะมามันมาเองนะแบบครั้งนั้นน่ะมันสุ่ม2ครั้งออกจบเลยคลิปสั้นเลยอ่ะ <laughs> เอาเข้าไป อะไรวะ เหลืองอลามเลย โอ้โห แสบไหมวะเนี่ย อย่ากลิบดิอย่ากลิบโอ้เมื่อกี้แก๊งตีไวมานะตีไวยุคบุกเบิกโอ้ จี๊ด เอ้ยจะขั้น5แล้วนะครับ ดูกันว่าเราจะจบที่ขั้นไหนกับ skin 2อันเนี่ยจ้าขั้น5ทะลุไปแล้วเดี๋ยวรอดูขั้น6โอ้ โอ้ยเกลียดมากนักสำรวจเนี่ย นักสำรวจ ใส่หมวกมาเฮ้ยทำไมเป็นงี้วะ แรกๆก็ดีหลังๆแบบไม่ได้แล้วนะ ยังนิ่งอยู่ หมดไปเบ็ดเสร็จ 30,000 นะครับ 30,000 นี่ก็เอาเรื่องนะ บางคนกว่าจะเก็บได้นะเขาดองนานมากอันเนี้ย แต่ว่าเราแบบมีเยอะอยู่แล้วไง เน้นเปิดในแผ่นที่แบบชอบจริงๆ อย่างอันเนี้ย Dark ไม่ต้องเก็บ โอ้ อะไรวะเนี่ย ยังนี้อยู่ เฮ้ยทำไมมันทำให้เราซึมได้วะแรกๆก็คึกคักหลังๆนี่ <laughs> ตัดฝอผมมาปั๊บอ่ะ มาดูกันว่าเราจะได้จบคลิปนี้ไหมนะครับทุกคน มา Dark Awake Dark Awake นิวไหม มีให้กด skip ไหมไม่มีนะครับ น่าจะได้ไหมอะ Dark เกอร์โอ้โหแสบเลย หมดไปเบ็ดเสร็จนะครับ จาก 200,000 กว่าประมาณ 40,000 แสบอยู่นะ แสบอยู่ เดี๋ยวแลก skin เลยนะครับ อันไหนแลกได้เราแลกเลย ประกายดาวพวกนี้แนะนำให้เก็บไว้นะครับ แล้วก็แลกแบบทีเดียวแลกอันที่มีความสำคัญก่อน พยายามเปิดก่อนนะ เปิดไม่ได้จริงค่อยแลกนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับ วันนี้ก็ได้ครบถามหมดเยอะไหมก็ ประมาณหนึ่งไม่ถึงขั้นแย่ครับอ่ะโอเค ทุกอย่างก็ครบลงตัวนะ อยากให้มาเปิดกันนะครับสองตัวนี้คือแบบสวยอลังการมาก มาเชื่อไปลองเปิดลองหามาเล่นดูนะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ